สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิว KONBAT นะคะ KONBAT เป็น KONBAT ใหม่ของ ver ใหม่ของ iKON นะคะ ที่ต่างจาก ver เก่าก็คือ เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูกันดีกว่า ก็นะคะ เปิดแบบหนึ่งค่ะ ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะดึงไอตัวนี้ออกมา ก็ดึงนี้ออกมา เป็นซองนะคะ ดึงออกมา ถ้าถามว่าต่างกับอันเก่าไหมก็ต่างมาก รูปทรงอะไรแบบนี้ค่ะ สามารถตั้งแบบนี้ได้ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้ฐานนะคะ จะใส่ไปสามอัน โอ้ย แกะแบบนี้นะคะ ตรงปลาย ก็ใส่ ก็ใส่ตามนี้เลยนะคะทุกคน คือไอ้ฝาเนี่ยมันค่อนข้างเล็กกว่าอันเก่าอ่ะ คนต้องกดลงไปอีก คือว่ามันเก็บยากเนี่ยค่ะ ใส่เสร็จแล้วก็ปกติอันเก่าอ่ะจะกดแบบกึดเดียวใช่ไหม แต่อันนี้ก็คือกดค้าง นี่แบบนี้นะคะ กระพริบได้ เอ้ยกระพริบกระพริบได้สามครั้ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แบบนี้ อันนี้คือปิดไฟนะคะ สีก็คือแดงอยู่นะ ถ้าเทียบกับอันเก่านะคะ อันนี้คืออันเก่า รูปทรงก็คือ <laughs> นอกจากอ้วนแล้วก็จะสั้นกว่านะคะ ถ้าถามว่าสีแดงเหมือนกันไหม สีแดงเหมือนกันนะคะ อันนี้อันเก่า อันนี้อันใหม่ อันนี้คือตอนเปิดไฟนะคะ แต่ถ้าตอนปิดไฟจะเป็นแบบนี้ ชึบ เวลาเปิด อันนี้ อันนี้จะเห็นโลโก้ อันนี้จะไม่เห็นโลโก้ ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ ก็อันนี้กระพริบได้แบบนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นประมาณนี้ ก็กระพริบอีกอัน แค่นี้เลยทุกคน แล้วก็อีกอย่างนะคะ มี photocard ด้วย หน้าตาจะเป็นตามในรูปที่เราขึ้นให้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราเก็บ photocard ไปแล้วก็ประมาณนี้นะคะ KONBAT ขออภัยในความโตรงนะคะ ไปแล้ว KONBAT